ยังไงไปอ่านดูก็ค่อยๆเข้าใจ ไปดูพรบค้ามนุษย์ประเทศก็ต่างออกกฎหมายของตนในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ตามหลักกฎหมายของประเทศนั้นๆแต่กฎหมายทุกประเทศ ต่างก็จะต้องมีบทบัญญัติเกี่ยวกับลักษณะ ที่เป็นความผิดค้ามนุษย์ในลักษณะเดียวกัน ดังนั้นคำว่าการค้ามนุษย์ก็คือคำที่มีความจำกัดความเป็นสากล นะฮะ ซึ่งการกำหนดนิยามเนี่ยถูกได้กำหนดโดยองค์กร ระหว่างประเทศคือองค์กรสหประชาชาติ ว่าด้วยอนุสัญญาว่าด้วยการปราบป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ ที่บทบัญญัติกฎบัตรต่างๆเนี่ยบัญญัติให้ประเทศที่เป็นสมาชิก สหประชาชาติจะต้องมีกฎหมายเกี่ยวกับการป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์อย่างจริงจังหมายถึงยังไง มันมีความเข้าใจผิดอยู่มาก ที่ว่า เอาเด็ก ผู้ชายผู้หญิงอายุไม่ถึง18บ้างอะไรนะเอามากักขังใช้แรงงานอะไรแล้วพอตรวจเจอ ก็คิดว่า เป็นการใช้แรงงานเด็กโดยผิดกฎหมายแรงงาน แล้วก็ให้เขากินข้าวบ้างไม่กินข้าวเนี่ยอดอยากเนี่ยนายจ้างกระทำต่อลูกจ้างซึ่งไม่สมควร และไม่จ่ายค่าจ้าง องค์ประกอบของจิตใจผู้กระทำจิตใจผู้ที่กระทำเนี่ย มุ่งประสงค์ต่อการกระทำความผิดกับบุคคลที่ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์
3แล้วก็เรียงกันไปนะคะ เพราะว่าเวลาเราออกไปทางถนนใหญ่อ่ะ มันจะเป็นคันค่ะเรียงเลยค่ะ
อำเภอหรือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก
วัน เราทุกคนมีส่วนช่วยได้ด้วยการหยุดขบวนการบังคับค้าประเวณีหยุดให้เงินขอทานหยุดขบวนการค้า 246827 หรือ 055 241 040 ในเวลาราชการจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยทุกภาคส่วนและประชาชนทุกคน
ให้เงินขอทานกระบวนการค้าคน พบเห็นเหตุการณ์แจ้งเบาะแสหรือต้องการความช่วยเหลือโปรดแจ้งศูนย์ช่วยเหลือสังคม
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการ
มีส่วนช่วยได้ด้วยการหยุดขบวนการบังคับค้าประเวณีหยุดให้เงินขอทานหยุดขบวนการ
จังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยทุกภาคส่วนและประชาชนทุกคนร่วมขจัดการค้ามนุษย์ในทุกรูปแบบ
ทุกหน่วยงานนะครับเรามาร่วมกัน เรียกว่าผสานมือผสานใจนะฮะจังหวัดพิษณุโลกของเราเนี่ยนะฮะก็ยังมีเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้อยู่เหมือนกันมีหลายคนเนี่ยนะฮะเวลานะฮะนำมา ขายสินค้าอะไรต่างๆผม
เชิญค่ะ
ในโอกาสนี้ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเดินทางมาถึงแล้วนะครับ มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะฮะ รวมไปถึง น้องๆนะครับพี่ๆตุ๊กๆนะฮะผู้ให้บริการความรวดเร็วในเรื่องของการเดินทางนะฮะรวมไปถึงแท็กซี่การในลำดับต่อไป ผมอยากจะ นำทุกๆคนนะครับเขาเรียกว่า ผสานพลังกันก่อนการค้ามนุษย์ในทุกรูปแบบทุกคนพร้อมไหมครับ พร้อมแล้ว1 2 3เฮ้3ครั้งครับ1 2 3 1 2 3 1 2 3เอาละครับท่านผู้มีเกียรติพี่ๆน้องๆในปล่อยขบวนรณรงค์การต่อต้านการค้ามนุษย์นะครับซึ่งเราจะออกเดินทางกันนะครับในช่วงต่อไปเส้นทางนะครับที่เราจะออกเดินทางกันนั้นนะครับนั่นก็คือจากหน้าศาลาเข้าไปสู่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองนะฮะซึ่งเดี๋ยวไม่ว่าคุณจะเป็นใครไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการ เบิร์นะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะครับรวมไปถึง พี่น้องคณะได้
ทุกเพศทุกวัย เราทุกคนมีส่วนช่วยได้ด้วยการขบวนการ
ร่วมพิธี
นามของคณะผู้จัดงานขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าการจังหวัด
ในเวลาราชการจังหวัดพิษณุโลก
ที่ได้กรุณามาเป็นประธานในพิธีเปิดและปล่อยขบวนรณรงค์โครงการอาสาสมัครเฝ้าระวังร่วมใจแจ้งเหตุการลักลอบขนคนเข้าเมือง และการต่อต้านการค้ามนุษย์จังหวัดพิษณุโลกในวันนี้ ประเทศไทยจะเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน โดยการรวมตัวประกอบด้วย กัมพูชา ลาว พม่า เวียดนาม มาเลเซีย เพื่อนำไปสู่การพัฒนาการเติบโตทางภาคเศรษฐกิจ จากสถานการณ์ดังกล่าว จังหวัดพิษณุโลก โดยศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จังหวัดพิษณุโลกได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการจัดการกับปัญหาการค้ามนุษย์ และได้มีการประกาศให้มีการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ เป็นวาระของจังหวัดแล้วในเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2558 ซึ่งนำไปสู่การดำเนินการโครงการอาสาสมัครเฝ้าระวังร่วมกันแจ้งเหตุการลักลอบขนคนเข้าเมืองและการต่อต้านการค้ามนุษย์จังหวัดพิษณุโลก 51 และกฎหมายอื่นๆนับเป็นการป้องกันและลดความเสี่ยงของปัญหาที่เกิดขึ้น โดยเน้นเป้าหมายอาสาสมัครไปยังบุคคลในพื้นที่ที่ประกอบอาชีพคลุกคลี ปะปนและใกล้ชิดกับผู้คนทุกอาชีพ ชนชั้น ต่างๆตามท้องถนนตรอกซอกซอยต่างๆ ภาคประชาสังคม สื่อมวลชน เด็กและเยาวชน และประชาชนทั่วไป เข้ามาร่วมเป็นเครือข่ายทางสังคมที่เข้มแข็ง เป็นหูเป็นตาในการเฝ้าระวัง สอดส่องดูแลแจ้งเหตุข้อมูลข่าวสาร แจ้งเบาะแสพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ ของผู้คน ที่ได้พบปะพูดคุยกัน ซึ่งบุคคล ที่กล่าวมานี้ ถือเป็นบุคคลที่เข้าถึงสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วทำให้การขับเคลื่อนงานต่อต้านการค้ามนุษย์ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล การจัดกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย 1. การบรรยายใน2หัวข้อ คือความเข้าใจเกี่ยวกับการค้ามนุษย์และบทบาทของอาสาสมัครเฝ้าระวังปัญหา โดยนายนพรัตน์ นาคประเสริฐ อัยการพิเศษฝ่าย ซึ่งได้ร่วมกิจกรรมประกอบด้วยทีมจัดระเบียบสังคมจังหวัดพิษณุโลกทหารทั้งสิ้น 300 คน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดพิษณุโลกสมัครเฝ้าระวัง ร่วมใจแจ้งเหตุการลักลอบขนคนเข้าเมือง และการต่อต้านการค้ามนุษย์จังหวัดพิษณุโลก
ท่านอัยการภาค 6 ท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่าน ผู้แทนตำรวจประชาสังคม ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพี่น้องสื่อมวลชนและผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มาเป็นประธาน ในการเปิดโครงการอาสาสมัครเฝ้าระวังร่วมใจแจ้งเหตุการลักลอบขนคนเข้าเมืองและการต่อต้านการค้ามนุษย์จังหวัดพิษณุโลกในวันนี้ ซึ่งการ ต่อต้านการค้ามนุษย์ นั้นนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ต้องใช้ หลายหน่วยราชการเข้ามาบริการทำงานร่วมกัน และที่สำคัญที่สุดที่จะ กล่าวไม่ได้ก็คือพี่น้องประชาชน จะต้องคอยเฝ้าระวังคอยแจ้งเบาะแส ให้หน่วยราชการที่รับผิดชอบดำเนินการ สำหรับวันนี้เป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ เกี่ยวข้อง กับการต่อต้านการค้าประเวณี และหน่วยงานที่เกี่ยวกับ การป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม ร่วมกับภาคเอกชนนะครับ ที่จะมาร่วมกันทำงานในการบังวางแจ้งเหตุการลักลอบขนคนเข้าเมือง ซึ่งจะทำให้และขอให้การจัดงานวันนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ
ทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับเราจะนำขบวนครับซึ่งก็จะนำขบวนรถนะครับนำน้องๆหรือ ในส่วนของขบวนแรกนะครับก็จะเป็น พี่ๆสายตรวจนะครับมอเตอร์ไซค์นะฮะน้องๆผู้หญิงเชิญที่รถตุ๊กตุ๊กตุ๊กแล้วก็แท็กซี่
ก็มีค่ะ
นะครับขึ้นเลยครับเพื่อความรวดเร็วนะครับตอนนี้อากาศร้อนด้วยนะครับ ตอนนี้นะฮะในส่วนของตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกครับนำขบวนไปแล้วปรบมือถึงสายตรวจจักรยานครับปรบมือให้กับพี่ๆในชุดต่อไป
040
นะฮะและซึ่งก็มีหลายรูปแบบทั้งการบังคับค้าประเวณีบังคับนำคนมาขอทานนะครับรวมไปถึง
ทุกรูปแบบ และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก 055 246 827 หรือ
บังคับการใช้แรงงาน
055 241 040 ใน
นะครับ รถขบวนต่างๆออกไปแล้ว
เวลาราชการจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยทุกภาคส่วนและประชาชนทุกคนร่วมสกัดการค้ามนุษย์ในทุกรูปแบบ
พี่ๆมาอย่างไรครับ ปรบมือให้กับมอเตอร์ไซค์ด้วยนะฮะ ค่อยๆออกไปนะครับค่อยๆเคลื่อนตัวออกไปนะฮะ เดี๋ยวใกล้ชิดกันไปเดี๋ยวจะ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับและติดตามมาครับท่านผู้มีเกียรติครับนั่นก็คือ ตุ๊กตุ๊กพวงสองแปดปรบมือให้กับพี่ๆตุ๊กตุ๊กพวงสองแปดด้วยครับ
ค่ะแล้วจะตามด้วยแท็กซี่ค่ะ
และในส่วนของยานพาหนะต่างๆนะครับก็มีหน่วยงานภาค ในส่วนของสถาบันการศึกษานะครับอาชีวศึกษานะครับปรบมือให้กับ คณะของ อาชีวศึกษามีประกันสังคมด้วยนะครับมีประกันสังคมด้วย สมาคมสตรีศรีสองแควปรบมือให้หน่อย
ขออีกทีนึงพี่
ยังมี ลืมไปอีกหนึ่งสถาบันการศึกษาโรงเรียนพุทธชินราชครับ แท็กซี่พิษณุโลกนะครับในโอกาสนี้ครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับท่านสัมฤทธิ์เปลี่ยนวงศ์นะครับที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการปล่อยขบวนรณรงค์นะครับในส่วนของการประชาสัมพันธ์การต่อต้านการค้ามนุษย์ด้วยแท็กซี่พิษณุโลกเนี่ย มี เรียกว่าอยากจะเรียกใช้บริการ 88 นะครับโทรเรียกได้เลยเรายินดีให้บริการนะฮะ 4,000 สองนะครับ
ขาดไม่ได้เลยค่ะกู้ภัยค่ะพ่อ
ครับคือสถานการณ์การค้ามนุษย์ในบ้านเรานะครับ ก็เป็นปัญหาที่แอบแฝงอยู่นะครับอยู่ในพื้นที่นะครับ ถึงจะไม่มีความชัดเจนเหมือนบางจังหวัดนะครับ แต่ก็มีความมีกิจกรรมมีความเคลื่อนไหวลักษณะนี้ต่อเนื่องตลอดนะครับ รวมทั้งเรื่องของ แรงงานต่างด้าวต่างๆ ที่เข้ามาทำงานอย่างในพื้นที่นะครับกับเป็นเส้นทางที่เขาเดินทางไปจังหวัดอื่นๆในบริเวณใกล้เคียงนะรวมทั้งโรงงานต่างๆ ที่ก็ยังรับแรงงานราคาถูกที่เข้ามาทำงานในพื้นที่ ซึ่งสิ่งที่เราพยายามรณรงค์เนี่ยเป็นการรณรงค์ของทุกส่วนราชการในจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เพื่อการเฝ้าระวังปัญหานะครับในเรื่องของทั้งแรงงานเรื่องของพฤติกรรมเสี่ยงของเด็กและเยาวชน เพื่อคุ้มครองเสรีภาพของเด็กและเยาวชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ
โอเคครับ